ขอบคุณแฟนโบทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันร่วมโหวตให้ได้รางวัลนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขียนชื่อรางวัลผิดหรือเปล่านะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับต่อไปนะครับสำหรับรางวัลผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ดีเด่นนะครับ รางวัลต่อไปครับ Best ที วี Program of the Year ครับ รายการทีวียอดนิยมอันดับหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ตื่นกันยังคะ สู้นะคะทุกคนค่ะ สู้นะคะ สู้นะคะ ทุกคนค่ะ สู้กันนะคะ อีกนะคะ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตกล้องนี้นิดนึงครับ ชื่อคุณคุณน่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ แป๊บนึงแป๊บนึง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ใช่เรื่องง่ายที่รายการทีวีจะประสบความสำเร็จ
เสียงอย่าตกเสียงอย่าตกแฟนโบเสียงอย่าต
สิบปี แต่รายการ
ก แฟนโบเสียงอย่าต
ที่ทีวี ฟังเพลง
ก
ช่อง พี พี ที วี ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีสิ่งใดเกินความสามารถ หากรายการมีความสนุกสนาน มีสาระมอบให้ผู้ชมต่าง
มอบรางวัลครับ คุณฉลองภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
และผู้เชิญรางวัลนะคะ ขอเชิญ
เอาขอเสียงมิวกัฟหน่อยสิ โอ้โห เอาขอเสียงอีกที
คุณแม่ของเราก็ยังแข็งแรงนะครับ
เอาขอเสียงมิวกัฟหน่อย
ราณีแคมเปญ ณัฐพร เตมีรักษ์
และรางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ขวัญใจมหาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ คุณโบว์ เมลดาสุขศรีค่ะ
คุณโบว์ เมลด ดานะครับ สวยมากๆเลย แล้วก็ต้องเชิญพี่ต้อยครับ
ค่ะ
พี่ต้อยแอคเลอร์อีกครั้งครับ
ใช่แล้วค่ะ สวยจริงๆนะคะ ชุดก็สวยทุกอย่าง perfect มากเลยนะคะ ในวันนี้ขอบคุณด้วยยินดีด้วยนะคะ ส่วนผู้เชิญรางวัลค่ะ คุณเศรษฐนิตชนวรสุทธิสิรินักแสดงจากกันตนานะคะ และผู้เชิญช่อดอกไม้นะคะ คุณดารันเดอะเฟสไทยแลนด์ค่ะ
คือ หน้าตาเขาอะ
ค่ะ
เป็นคนที่แบบดูแล้วแบบมันมีเสน่ห์มากอะ
มากๆค่ะ
ดูแล้วดึงดูดว่าทำไมแบบ มันมันดูแบบมีเสน่ห์ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เห็นตั้งแต่ทีแรกเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ
เออ
ก็รู้สึกว่าคนนี้สวยมากหุ่นดีแล้วก็สูงที่สำคัญเล่นละครดีด้วยค่ะ
เออ สุดยอดมากเลยนะครับคุณโบเมลดายินดีด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะโบเมลดานะคะก็ เอ่อ งงเหมือนกันค่ะสำหรับรางวัลนี้นะคะรางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ก็ ไม่รู้ว่ามีเสน่ห์ตรงไหนอะไรยังไงนะคะแต่ก็ขอบคุณรางวัลนี้ด้วยนะคะขอบคุณ Maya Channel นะคะแล้วก็ขอบคุณอาค่ะแล้วก็ขอบคุณ แฟนโบทุกคนนะคะที่ช่วยกันร่วมโหวตให้ได้รางวัลนี้นะคะก็ ไม่รู้ว่าเขียนชื่อรางวัลผิดหรือเปล่านะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ถูกต้องแล้วครับน้องโบครับ
ใช่แล้วค่ะยินดีด้วยจริงๆ
คือ คนบางทีคนสวยคนหล่อเราก็จะมองไม่เห็นความสวยความหล่อตัวเองนะฮะถ้า
ค่ะ
วันนี้นะครับต้องบอกได้ว่า ยินดีมากๆเลยนะครับที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้นะครับผมดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับแล้วก็
แอปเปิลค่ะ จินทิตาจันทสุรสิงห์ค่ะ พิธีกรจากทางมายา ชาแนลนะคะ ถ้าพวกเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัย ทั้งนักแสดงศิลปิน แล้วก็แฟนคลับดารารวมถึงพี่ๆนักข่าวมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วพบกันใหม่ปีหน้าปีนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ